เมืองฝางในยุคล้านนา พ่อขุนเม็งรายมหาราชหรือพญามังราย ทรงพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 1780 ณ เมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสน พระองค์เป็นพระโอรสของพญาลาวเม็ง กษัตริย์องค์ที่ 24 ในราชวงศ์ระวะจักรราช กับพระนางเทพคำข่าย หรือพระนางอั๊วมิ่งจอมเมือง ธิดาของท้าวรุ่งแก่นชาย เจ้าเมืองเชียงรุ่ง ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 1802 เมื่อพระชนมายุได้ 22 พรรษา ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา ในห้วงเวลาเดียวกัน หากวิเคราะห์ถึงสถานการณ์การเมืองภายในภูมิภาค จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นยุคที่อาณาจักรมองโกลเรืองอำนาจ ชาวมองโกลสามารถเข้ายึดครองประเทศจีนได้ และสถาปนาราชวงศ์หยวนของตนขึ้นปกครองประเทศจีน โดยมีกุบไลข่านเป็นจักรพรรดิ ในครั้งนั้นปรากฏตามเอกสารของจีนว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1803 กองทัพมองโกลได้ยกทัพจากภาคเหนือของประเทศจีน แผ่ขยายอำนาจลงมายังดินแดนทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เข้ารุกรานยูนาน พม่า และอันนัม ในขณะนั้นจีนกับแคว้นหิรัญนครเงินยางหรือล้านนา หรือที่จีนเรียกว่าปาไปสีฟู่ยังไม่มีดินแดนติดต่อกัน กองทัพมองโกของราชวงศ์หยวนได้ตั้งสำนักปกครองอยู่ที่ยูนนาน เพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน และมีนโยบายขยายอำนาจไปสู่พื้นที่ตอนบนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงพม่า ล้านนา อันนัม และลาว ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 1796 เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นคือ กองทัพมองโกลของราชวงศ์หยวนสามารถบุกพิชิตอาณาจักรน่านเจ้าได้ แล้วตั้งเมืองยูนานฟู หรือเมืองคุนหมิง เป็นศูนย์กลางการปกครองแทนแคว้นต้าลี่ ต่อมาอุปราชแห่งยูนนานส่งทูตมายังแคว้น12ปันนาและเมืองเชียงรุ่ง บ้านเกิดของพระราชมารดาของพญามังรายให้ยอมสวามิภักดิ์แต่ถูกปฏิเสธ ในปีพุทธศักราช 1802 กองทัพมองโกลจึงเริ่มบุกเข้าตีเมืองเชียงรุ่ง ซึ่งหากวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ดังกล่าว ย่อมเป็นไปได้ว่า เมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสนของพญามังราย ย่อมอยู่ในสภาวะการที่ไม่มั่นคง สุ่มเสี่ยงต่อการถูกทัพมองโกลเข้าโจมตี เป็นไปได้ว่าหากพระองค์ยังคงใช้เมืองหิรัญนครเงินยางเป็นฐานที่มั่น ก็อาจไม่สามารถต้านทัพมองโกลได้ เพราะทัพมองโกลอาจใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางการเดินเรือเข้าบุก อาจด้วยเหตุผลนี้ในปีพุทธศักราช 1805 พญามังรายจึงทรงย้ายศูนย์กลางการปกครองมาสร้างเมืองเชียงราย ซึ่งมีระยะห่างจากเมืองหิรัญนครเงินยางประมาณ 75 กิโลเมตร หากมองโกจะนำกองทัพเรือบุก ก็ต้องแล่นทวนน้ำด้วยความยากลำบาก โดยในปีเดียวกันนั้น พญามังรายก็ได้ยกทัพเข้าตีเมืองเชียงตุงเพื่อขยายพระราชอาณาเขตด้วย ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 1807 ปรากฏว่าเมืองเชียงรุ่งไม่สามารถต้านกองทัพมองโกของราชวงศ์หยวนได้ จึงต้องขอสงบศึก เป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะทำให้พญามังรายเกิดความกังวลไม่น้อย ในปีพุทธศักราช 1808 พระองค์จึงตัดสินพระทัยนำกำลังถอยร่นลึกเข้าไปตั้งมั่นยังบริเวณต้นแม่น้ำกก อันเป็นเหตุแห่งการตั้งเมืองฝางขึ้นเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของพระองค์
เมืองฝางนั้นเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์พญามังรายมหาราช หรือพญาเมงรายนะครับ ซึ่งหลังจากที่พระองค์ได้สร้างเมืองเชียงรายนะครับแต่ก็ปกครองอยู่นะครับประมาณ 5 ปี พระองค์ท่านก็ได้เสด็จมาแปลงสร้างเมืองฝางบนซากผักพัง
เนื่องด้วยเมืองฝางมีชัยภูมิที่ดี มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การรวบรวมเสบียงไพร่พล ทั้งมีทิวเขาสูงเป็นปราการธรรมชาติ
ตรงเมืองฝางนั้นเป็นชัยภูมินะครับ มีภูเขาล้อมรอบ มีน้ำแม่น้ำฝางนะครับไหลผ่านแล้วก็มีแม่น้ำใจไหลผ่านตรงกลางเมืองนะครับ
เมื่อภายหลังปรากฏว่าสถานการณ์ในเมืองเชียงรุ่งได้คลี่คลายลง ในปีพุทธศักราช 1812 พญามังรายจึงใช้เมืองฝางเป็นฐานกำลัง นำทัพยกพลไปบุกตีเมืองเชียงของ ต่อมาปีพุทธศักราช 1816 ทรงนำทัพยกพลเข้าตีเมืองเทิงและเมืองลอ ซึ่งเป็นเมืองในอาณาเขตของเมืองพะเยาเพิ่มเข้ามาในพระราชอำนาจ โดยที่พญางำเมืองไม่ได้ส่งกองทัพจากพะเยาเข้ามาต่อต้าน และในปลายปีนั้นทรงมอบหมายให้อ้ายฟ้าหรือหมื่นฟ้าเดินทางไปวางอุบายที่จะยึดเมืองหริพูนชัยลำพูนจากพญายีบา
ทางทิศใต้นะครับลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ ซึ่งมีอาณาจักรหนึ่งเรียกว่าอาณาจักรหริภุญชัยนะครับของพญายีบา ซึ่งสามารถทำการค้าขายหรือว่าติดต่อหัวเมืองต่างๆได้นะครับ ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาเจ้าพระยาออกไปสู่ต่างประเทศในสมัยนั้นนะครับ โดยมีแม่น้ำปิงวังยมน่าน เจ้าพระยาออกสู่อ่าวไทยนะครับ ก็มีความคิดอยากจะขยายพระราชอำนาจ
โดยทรงประทับอยู่ที่เมืองฝางจนถึงพุทธศักราช 1819 แล้วจึงเสด็จกลับไปประทับที่เมืองเชียงราย จึงอาจกล่าวได้ว่าระหว่างปีพุทธศักราช 1808 ถึง 1819 เมืองฝางถือเป็นเมืองหลวงชั่วคราวและเป็นฐานที่มั่นทางการทหารของพระองค์
เมืองฝางนั้นเป็นเมืองเก่าแก่โบราณ และก็เป็นเมืองที่พญามังรายมหาราชทรงสร้างเป็นสถานที่ป้องกันข้าศึกและโจมตีข้าศึกเพราะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับเป็นแหล่งสำคัญที่จะสามารถสะสมเสบียงกังในการโจมตีข้าศึกได้พระองค์ท่านก็บำรุงทำนุบำรุงเมืองฝางเจริญรุ่งเรือง
ในปีพุทธศักราช 1824 พญามังรายทรงนำกองทัพเชียงรายฝางและบรรดาหัวเมือง เดินทัพโดยใช้เส้นทางแม่สวย ฝาง พร้าว เข้าสู่แคว้นหริภุญชัยลำพูนตามเส้นทางลำน้ำแม่ปิง พญายีบาให้อ้ายฟ้านำกำลังทัพเข้าต่อต้าน แต่ด้วยแท้จริงแล้วอ้ายฟ้าเป็นคนของพญามังราย และกองทัพของหริภุญชัยก็มีใจออกห่างจากพญายีบา การต่อต้านจึงไม่เป็นผล กองทัพพญามังรายจึงสามารถบุกเข้าพิชิตเมืองหริภุญชัยลำพูนได้สำเร็จ
พระองค์ท่านก็ ทรง ส่ง อำมาตย์หรือว่าทหารเอกนะครับซึ่งมีนามว่าไอ้ฟ้านะครับเป็นสปายเป็นไส้ศึกนะครับของพญายีบาจนกระทั่งว่าในปี 1824 นะครับ ก็สามารถยึดเมืองหริภุญชัยได้นะครับ
ปีพุทธศักราช 1830 กองทัพมองโกบุกเข้ายึดพุกามได้สำเร็จ เจ้าไทยใหญ่อาศัยอำนาจของมองโกประกาศตัวเป็นใหญ่เหนือดินแดนพุกาม ก่อให้เกิดความวุ่นวายในพม่า จึงเปิดช่องให้พญามังรายนำทัพล้านนาบุกเข้าตีเมืองพุกาม เป็นผลให้กรุงอังวะยอมอ่อนน้อมต่ออำนาจของพระองค์ ปรากฏตามเอกสารจีนว่าพุทธศักราช 1831 ราชวงศ์หยวนเริ่มขยายอำนาจเข้าลุกลานแผ่นดินล้านนา เนื่องจากล้านนาและเมืองใกล้เคียงไม่ยอมอ่อนน้อมให้จีน จีนจึงส่งกองทัพมองโกและกองทัพท้องถิ่นยูนานประมาณ 20,000 นายเข้ามาปราบ พญามังรายได้ร่วมกับเมืองที่อยู่ใกล้เคียงเข้าต่อสู้ ปรากฏว่าขณะเดียวกันนั้น เกิดการกบฏในพื้นที่ยูนนาน ประกอบกับกองทัพจีนสูญเสียไพร่พลจำนวนมากจากการทำสงครามกับพม่า จึงเป็นผลให้กองทัพที่ส่งไปปราบล้านนาพ่ายศึก ขุนนางจีนผู้นำทัพสองคนต้องถูกลงโทษประหารชีวิต การใช้กำลังทหารบังคับให้ล้านนายอมรับอำนาจของราชวงศ์หยวนจึงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้เป็นไปได้ว่าการที่พญามังรายไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์หยวน เพราะพระองค์กำลังขยายพระราชอำนาจและพระราชอาณาเขต ประกอบกับด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ของอาณาจักรล้านนาที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางการปกครองของราชวงศ์หยวน มีภูเขาสูง มีผืนป่าสลับซับซ้อน การจะบุกเข้าตีอาณาจักรล้านนาต้องอาศัยกองทัพยูนนานเป็นหลัก จึงอาจเป็นเหตุผลให้พญามังรายไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่ออำนาจราชวงศ์หยวนของจีน ต่อมาปีพุทธศักราช 1837 จักรพรรดิกุบไลข่านแห่งราชวงศ์หยวนของจีนสิ้นพระชนม์ มีการแย่งชิงอำนาจภายในราชวงศ์หยวน อำนาจทางการปกครองของจีนจึงไม่มั่นคง กระทั่งต่อมาเตมุลข่านได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิในราชวงศ์หยวนแทน ราชวงศ์หยวนจึงปรับวิธีการเชื่อมความสัมพันธ์กับล้านนาและเมืองชายแดนอื่นๆ โดยใช้นโยบายทางการทูตแทนการใช้กำลังทางการทหารเป็นหลัก